ณ หมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง มีชายหนุ่มชื่อมานพผู้มีวาจาเฉียบคมและตรงไปตรงมา เขาเติบโตมากับพ่อซึ่งเป็นผู้พิพากษา ผู้ปลูกฝังแนวคิดที่ว่า ความจริงคือสิ่งเดียวที่จะยืนยง เมื่อม่านหมอกแห่งอารมณ์จางหาย มานพจึงยึดมั่นในคำสอนนั้นเสมอ และมักกล่าวว่าความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวและต้องพูดออกมาเสมอ ในหมู่บ้านเดียวกัน มีหญิงสาวชื่อมาลี ผู้มีวาจาอ่อนโยน ราวสายลม เธอเลือกคำพูดด้วยความระมัดระวัง และคำนึงถึงความรู้สึกของผู้ฟังเสมอ มาลีเคยสูญเสียพี่ชายจากคำพูดที่แม้จะจริงแต่โหดร้าย เธอจึงเชื่อว่าบางครั้งคำพูดที่จริงแต่ไร้เมตตาอาจทำลายชีวิตได้ แม้ทั้งสองจะยึดถือความเชื่อแตกต่างกัน แต่ก็เคารพกันเสมอ เหมือนจันทร์และตะวันที่ไม่โคจรมาบรรจบ แต่ต่างทำหน้าที่ของตนอย่างสมบูรณ์ วันหนึ่ง หมู่บ้านประสบภัยแล้งรุนแรง ผู้เฒ่าจึงส่งทั้งสองออกเดินทางตามหาต้นน้ำศักดิ์สิทธิ์เพื่อกู้หมู่บ้าน ระหว่างทาง พวกเขาพบชายชราร่ำไห้อยู่ริมป่าที่มืดครึ้ม ลูกข้าหายไปในป่าสามวันแล้ว มานพมองเข้าไปเห็นร่องรอยสัตว์ป่า และกิ่งไม้หักระเนระนาด เขาตอบตรงว่า โอกาสรอดมีน้อยมาก ท่านควรเตรียมใจไว้เถิด แต่มาลีเห็นรอยเท้าสดใหม่ และแววตาของชายชราที่เปี่ยมด้วยความหวัง เธอเพียงพูดว่าเราจะช่วยท่านตามหา ทั้งสองเข้าไปในป่า มาลีดูร่องรอย มานพคอยระวังภัยเหมือนสองด้านของเข็มทิศเดียวกัน และพบลูกชายของชายชรารอดอย่างหวุดหวิด ระหว่างทางเดินกลับมานพเอ่ยเบาๆว่า เธอโชคดีที่เราพบเขาถ้าไม่พบล่ะ มาลียิ้ม แต่ถ้าไร้ความหวังเขาอาจตายด้วยความสิ้นหวังก่อนรู้ความจริง คำกล่าวนั้นค่อยๆก่อคลื่นเล็กๆในใจของมานพ ต่อมาพวกเขาพบเด็กหญิงร้องไห้ เพราะวาดรูปของเธอไม่สวยเหมือนเพื่อน มานพบอกว่า รูปนี้ยังต้องฝึกอีกมาก สัดส่วนยังไม่ดี สีไม่กลมกลืน เด็กหญิงร้องไห้หนักขึ้น มาลีจึงกล่าวว่า พี่เห็นความกล้าในรูปนี้ ลองฝึกต่อไป พี่เชื่อว่าเธอจะเก่งขึ้นมากเลย เด็กหญิงยิ้มบางๆ และกลับไปวาดใหม่ด้วยแววตาที่เปลี่ยนไป คืนนั้นมานพจ้องเปลวไฟเขาเอ่ยว่า ฉันพูดความจริง แต่รู้สึกเหมือนมีบางอย่างหนักในใจ มาลีไม่พูด เธอเพียงวางมือเบาๆที่บ่าเขา ความเงียบกลายเป็นคำตอบที่ลึกซึ้งที่สุด การเดินทางยังดำเนินต่อไปจนวันหนึ่ง พวกเขาเข้าสู่หมู่บ้านที่เงียบงัน โรคระบาดกำลังฆ่าชีวิตผู้คน หมอประจำบ้านใช้ยาผิดสูตร มานพเห็นความผิดพลาดชัดเจน เขากำลังจะตะโกนเตือนต่อหน้าผู้คนแต่เขาหยุดและหันไปถามมาลีว่าควรพูดยังไงให้เขาฟัง เป็นครั้งแรกที่เขาถามไม่ใช่ตัดสิน มาลียิ้ม พูดเมื่อใจเขาพร้อมฟัง เหมือนหว่านเมล็ดตอนดินชื้น ในที่สุดพวกเขามาถึง ถ้ำต้นน้ำศักดิ์สิทธิ์ น้ำใสไหลเป็นม่านบางๆ มีชายชราคนหนึ่งนั่งสงบนิ่งบนหิน เขาคือเทพารักษ์ผู้พิทักษ์ความสัตย์ ข้าขอถามคำถามเดียว เขากล่าว ระหว่างความเมตตากับความจริงอะไรสำคัญกว่ากัน มานพตอบความจริงแต่น้ำเสียงอ่อนลง มาลีตอบความเมตตาแต่สายตาหวั่นไหว เทพารักษ์เพียงชี้ไปที่ผืนน้ำ ทั้งสองเห็นภาพสะท้อนของตนและเงียบ พวกเขานั่งนิ่งข้างสระนั้น ฟังเสียงของตนเอง ทบทวนคำพูดที่เคยพูด ทุกเจตนาเบื้องหลัง เช้าวันรุ่งขึ้นเมื่อแสงแดดแตะยอดไม้ทั้งสองกลับไปหาเทพารักษ์อีกครั้ง และตอบพร้อมกันว่าทั้งสองแยกจากกันไม่ได้ มานพกล่าวความจริงที่ไร้เมตตาคือดาบที่คมเกินไป มาลีกล่าวเมตตาที่ไร้ความจริงคือม่านหมอกที่พรางอันตราย เจตนาต่างหากคือหัวใจของวาจา ทั้งสองกล่าวพร้อมกัน เทพารักษ์ยิ้มและกลายเป็นพระโพธิสัตว์แห่งปัญญาวจี เขาไม่กล่าวคำใดเพียงชี้ไปยังปากของตน และแตะที่ใจของทั้งสอง ทันใดนั้นฝนบางๆตกลงเบาๆจากฟ้าไร้เมฆและเย็นซ่านลงกลางอกของมานพและมาลี เมื่อกลับถึงหมู่บ้านทั้งสองไม่ประกาศตนไม่สอนใครแต่เริ่มฟังอย่างแท้จริงพูดเท่าที่จำเป็น และเงียบเมื่อนิ่ง คือถ้อยคำที่ดีที่สุด คืนหนึ่ง ฝนตกลงเบาๆ ผู้คนไม่รู้ว่าเพราะเหตุใด แต่รู้สึกได้ว่าหัวใจเบาขึ้น บางคนร้องไห้โดยไม่รู้สาเหตุ เจ็ดวันผ่านไป ผู้คนเริ่มได้ยินเจตนาที่อยู่เบื้องหลังคำพูดของกันและกันไม่ใช่ด้วยหู แต่ด้วยใจ ไม่มีใครหลอกกันได้ต่อไปอีก ไม่มีใครซ่อนความรู้สึกไว้ทั้งหมด ความโกลาหลเล็กน้อยเกิดขึ้นก่อน แต่สิ่งที่ตามมาคือการให้อภัยและความเข้าใจอย่างแท้จริง เจ็ดวันนั้นพลังพิเศษหายไป แต่หมู่บ้านเปลี่ยนไปตลอดกาล มานพและมาลีไม่ใช่ผู้วิเศษ แต่กลายเป็นสองฝั่งของแม่น้ำ น้ำที่ไหลผ่านระหว่างพวกเขาคือความเข้าใจ และนั่นเองคือสัมมวาจา ที่แท้จริง ไม่ใช่เพียงคำพูดหรือถ้อยคำที่ถูกต้อง แต่คำที่เปล่งออกจากใจด้วยเจตนาอันบริสุทธิ์ คำที่ไม่ใช่แค่บอกความจริง และให้ความหวังแต่พอดี เครดิตจากนิทานใจ